โอ้ยยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PeExTic ครับ คลิปนี้จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่อง Wuthering Waves ใน chapter ที่ สอง บทเปลี่ยนผ่าน Rust Sword and the Sun
うわ、行ったそばから降ってきたじゃないか。
ตอนนี้เรามานั่งกินอาหารกันอยู่กับแอบบี้ครับ สักพักฝนก็โปรยลงมา อาหารมาเสิร์ฟเต็มโต๊ะจนแอบบี้กังวลเรื่องเงินเลย แต่เราไม่ต้องเป็นห่วงเพราะ Augusta จัดการให้ทั้งหมดอยู่แล้วครับ
たくさんあるのか。
พอพูดถึง Augusta เรานัด Augusta ไว้ แต่วันนี้ดันมีเรื่องด่วนจนต้องเลื่อนนัดครับ เรายังคุยกันต่อถึงสถานที่ที่เราจะไป อย่างแซนกิสแพทริอัสที่เหล่ากาดิเอเตอร์คอยออกล่าเทสเซดิสคอร์ดเมื่อ High Tide มาถึง
カシオが来るとき、
และ Augusta ก็เชิญเราไปล่าในครั้งนี้ด้วย
大地の
เราก็สงสัยว่าทำไมถึงเป็นเรากาดิเอเตอร์ในเกตอากอนไม่มีใครถูกเชิญเลยนอกจากเรา เจตนาของ Augusta และอำนาจในฐานะ อี โฟร์ ของเธอ เราแทบไม่รู้อะไรเลยครับ
関係しているからと言われ
จากนั้นก็มีคนเดินผ่านสายฝนมาหาเรา เขาดูรู้เรื่องต่างๆมากมาย ทั้งเรื่องของเรา Augusta หรือแม้กระทั่งเมืองนี้ เขาชื่อเนสเตอร์ กวีพเนจรครับ ระหว่างฝนยังคงตกอยู่ เขาเลยขอเล่าเรื่องราวของ Augusta ให้เราฟัง แต่เป็นการเล่าที่ให้เราสวมบทบาทเป็น Augusta และเลือกทางเลือกต่างๆด้วยตัวเอง และย้ำว่าเรื่องราวนี้ไม่มีผลอะไรกับความเป็นจริง หลังจากเตรียมตัวแล้วเราก็ไปฟังเรื่องราวกันครับ แต่ผมจะขอเล่าแบบแนวกวีนิดนึงแล้วกันนะครับ แดน Septimont อันโหดร้าย เด็กหญิงตัวน้อย Augusta ถือกำเนิดในฝุ่นผง บ้านเรือนสูญสิ้นด้วยคลื่นดำ Dark Tide ไร้ผู้ปกป้อง ไร้เกียรติยศ ไร้สายเลือดสูงศักดิ์ มือแห่งนักรบกาดิเอเตอร์ยื่นอาหารให้เธอ เธอตอบรับและเดินตามเงาเหล็กเข้าสู่เมืองใหญ่ ที่นั่นเสียงเชียร์คำรามดังลั่น อากร สังเวียนที่ความตายคือบ่วงบรรณาการ และผู้แข็งแกร่งเท่านั้นคือผู้คงอยู่ เธอผู้ต่ำต้อย เฝ้ามองผู้คนแสดงโชว์เลือด ในตาสะท้อนแสงเพลิง เธอรู้ว่าตนไร้พลัง แต่ความฝันแห่งดาบกลับไม่ดับสูญ เธอได้พบคาโต้ นักรบผู้ปลดเกาะ หากเจ้าเพียงสัมผัสข้าได้เพียงครั้งเดียว ข้าจะสอนเจ้า วันแล้ววันเล่า เธอล้มลง เลือดปนเหงื่อหยาดดิน แต่ไม่เคยยอมแพ้ ในวันที่ห้า ดาบของเธอแตะเนื้อเหล็กของคาโต้ ชัยชนะเพียงเสี้ยวเดียว กลับเป็นบันไดสู่โชคชะตา เธอได้รับดาบของครูผู้ทดสอบ จงรับดาบนั้นไปซะ ใน Septimont ผู้ชนะจะถือครองอาวุธของผู้พ่ายแพ้ เป็นสัญลักษณ์ของการพิชิตชัย จงอย่าลืมนามของเธอ Augusta ขึ้นสังเวียนไปจะไม่มีใครรู้จักเธอ เป็นหน้าที่ของเธอที่จะทำให้โลกรู้ เพื่อเข้าร่วมอากร เธอต้องมีผู้สนับสนุน แต่ขุนนางผู้มั่งคั่ง เห็นนักสู้เป็นเพียงสินค้า พวกเขามอบบททดสอบ หนึ่ง ล่าสัตว์ร้ายในป่าลึก สอง นำร้อยชีวิตมาบูชา ดาบต่อดาบ เธอชนะ เก้าสิบเก้า ครั้ง ทุกครั้งเธอไว้ชีวิตศัตรู และถือดาบเอาไว้แทนโลหิต ครั้งที่ร้อย เธอโค่นนักรบผู้เกรียงไกร เสียงเชียร์เรียกร้องเลือด แต่เธอเลือกเมตตา เสียงโห่ร้องจึงเปลี่ยนเป็นเสียงสดุดี แต่ขุนนางยังไม่สิ้นเล่ห์ร้าย บททดสอบที่สาม จงต่อกรกับอาซิโนซาผู้พิทักษ์แห่ง Septimont เป็นดั่งคำพิพากษามรณะ บททดสอบที่ไร้ทางพิชิต Augusta หวนคืนสู่คาโต้ผู้เป็นดังบิดา และหวนนึกถึงตำนานเก่าแก่ นักรบที่รวมดาบแห่งผู้แพ้สู่ศัสตราอันยิ่งใหญ่ เธอเฝ้าดูช่างตีเหล็กรอล้อมดาบ พลังฟอร์เต้อันอ่อนแอ แต่มันร้อนยิ่งกว่าไฟ เธอใช้มันหล่อหลอมดาบทั้งร้อยกลายเป็นดาบที่หนักอึ้ง วันพิพากษามาถึง อาซิโนซาก้าวลงสู่สังเวียน เสียงคำรามสะท้านฟ้า ศึกตัดสินดำเนิน ดาบปะทะดาบ เลือดผสานเหงื่อ จนโอกาสสุดท้ายมาถึง คมดาบแห่ง Augusta กรีดผ่านแผลเก่าของผู้พิทักษ์ โลหิตทองสาดลงพื้นสังเวียน ผู้คนทั้งมวลก้มศีรษะ อาซิโนซามอบพรแห่งผู้ยิ่งใหญ่ให้แก่เธอ ในห้วงเสียงโห่ร้อง เธอยืนเหนือชัยชนะ จากเด็กหญิงไร้นาม สู่ดวงอาทิตย์แห่ง Septimont เธอประกาศต่อหน้าฟ้าและดิน ด้วยดาบและเกียรติยศ ข้าจะทำลายความเสื่อมทราม และสร้างกฎแห่งยุคสมัยใหม่หลังจากเล่าจบก่อนเลสเตอร์ไปยังทิ้งคำพูดเล็กๆไว้ให้เราด้วยครับ ว่าถ้าอยากรู้เรื่องราวแท้จริงต้องไปเป็นส่วนหนึ่งของมัน และเรื่องราวของเรากับ Augusta เพิ่งจะเริ่มขึ้น และก็จากไปพร้อมกับสายฝนครับตัดมาหลายวันก่อน Augusta กำลังพูดคุยกับสภาอาวุโส พวกเขากำลังตำหนิการกระทำเอาแต่ใจของ Augusta และก็ Iuno แต่ Augusta ก็เถียงกลับ และรู้ว่าพวกเขาแค่กลัวจะเสียอำนาจ พร้อมบอกว่าถ้าอยากได้พลังอำนาจก็มาท้าทายเธอ และพิสูจน์ว่าตัวเองคู่ควรซะ
影に隠れず勇気を出して資格を世に見せてみよ。
ตัดภาพก่อนเราจะกลับมาที่ Septimont ครับ หลังจากที่เราไปที่ลากูน่ามา Augusta มาคุยกับ Iuno เหมือน Iuno จะออกมาจากวิหารโดยไม่ได้รับอนุญาต และบุกเข้ามาในพระราชวังอีฟอร์
尊い諭しの女様を
เธอบอกที่ไม่ยอมอยู่ที่วิหารเพราะอยากมาเจอคนคนนั้น ก็หมายถึงเราเลยครับ
あの人に会いに来ただけだもの。
คุณย่าลิเบตบอกว่าชะตากรรมของเขาว่างเปล่าไม่อาจรู้ได้
リリベルのおばあちゃん
เลยสนใจครับ
彼の運命は。
Augusta บอกว่าน่าเสียดาย เรือจากลากูน่าจะมาพรุ่งนี้
残念ラグーナからの船は明日の朝に
แต่พวกเธอจะไปพื้นที่ล่างกันคืนนี้แล้ว แต่ก็บอกไอโน่ว่าเราตอบรับคำเชิญแล้วเดี๋ยวก็ได้เจอกัน
その時はおそらく世も言うのが大地に。
ちっ、めんどくさいわね。
気長に待とうじゃないか。漂白者が総督府の招待を受けた以上、
แต่เหมือน
狩りの
Iuno ยังมีเรื่องในใจอีกครับ
そして私たちの
หนังสือคำทำนายบอกว่าการล่าและแผนของพวกเขาจะจบลงไม่ดีนัก
どれもいい結末を迎える。
แต่ Augusta ก็พูดถึงอีกคำทำนายหนึ่งครับ
あの予言は確定。
กล่าวว่า วีรบุรุษเหนือวีรบุรุษผู้ผุดขึ้นจากคลื่นดำมืด
ただならぬ力
และนำพาความเป็นนิรันดร์มาสู่ Septimont
黒き波から誕生した英雄王だけが
จากนั้นพายุและผืนน้ำจะสงบ และเกียรติยศจะกลับมาพร้อมโลหิตของกษัตริย์องค์เก่า
セブンヒルズを永遠の最悪の運命を
จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งแซวเล่นกันต่อครับ และเตรียมพร้อมสำหรับพายุที่กำลังจะมา ไว้ตามดูกันต่อตอนหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ
何笑ってるのよ。
いや、あの無鉄砲な諭しの女の言うのも恐れを抱くとはな。好天の嵐が間もなく訪れるだろう。しかし嵐を迎える最も良い方法は、吹き荒れる風に自ら飛び込むことだ。行こう、Iuno、我が親友よ。